ครับ เอาแล้วครับ โดนแล้วครับนะ โดนแล้วนะ นี่นะครับ นะ โอ้โห มันมานะครับ ปลาตัวแรกของเรานะครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ยามแลงเนาะ ตอนนี้ประมาณเวลาสัก 5 โมงแล้วนะครับผม วันนี้ก็นี่ครับ มาออกจ่อมปลากดสักหน่อยนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าฝนมันตกเนาะ น้ำมันขึ้นครับ ผมมาจ่อมเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะมีตั๋วก่อนะครับผม เดี๋ยวผมหื้อดูบรรยากาศก่อนเนาะ นี่เลยนะครับผม บรรยากาศนะครับ นี่ ก้าลงไว้นะครับ ยังบ่กิ๋นได้เนาะ ช่วงนี้ก็เป๋นหน้าฝนนะครับผม น้ำมันได้ขึ้นเนาะ ก็เลยลองมาจ่อมปลากดดูนะครับผม ก็คอยติดตามรับชมผลงานนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เราก็คงจะได้ตั๋วกั๋นเนาะ โอเคนะครับผม จะได้ก็เฮาไปติดตามรับชมผลงานกันเลยนะครับ ไปเลย
Okay. Yeah.
วันนี้ก็นี่นะครับผม มาลองหมานเสื้อใหม่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าจะหมานก่อนะครับผม มันกิ๋นอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าป๋านะครับผม ตอนนี้นะ ครับ ครับ โอ้ มาติดครับ โอ้ มีลุ้นอยู่นะครับ มีลุ้นอยู่ ครับผม ลุ้นกันใหม่เนาะ ปลาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวอยู่ เราก็หวังว่าจะเป็นปลากดนะครับผม ผมไม่ได้จอมเมินนะครับ ปลากดนี่นะครับ คิดว่าประมาณเป็นปีได้นะครับ อาหารผมก็ทำได้ก็เป็นปี แช่ตู้เย็นไว้นะครับผม บ่ฮู้ว่าปลากดมันจะชอบกินก่อเนาะ ก็ลองติดตามดูนะครับผม มันกิ๋นอยู่นะครับนั่นนะ แต่ว่าวัดมันบ่ติดมันนะครับ มันเป๋นป๋าน้อยหรือว่าป๋าใหญ่ไม่รู้นะครับผม เอาแล้วครับ โดนแล้วครับนั่นนะ โดนแล้วนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับนั่นนะ ปลากดนะครับ มาแล้วครับผมนั่นนะ นี่นะครับ นะ โอ้โห มันมานะครับ ปลาตัวแรกของเรานะครับ โอ้ย ไซส์สวยๆ นะครับ มานะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ไป ลุยกันใหม่ครับผม มันๆ ครับ มันๆ โอเคนะครับผม ก็วันนี้ก็มาหมานเสื้ออยู่เนาะ เสื้อตัวนี้ก็สั่งมาใหม่นะครับผม จากช่องผมเองนะครับผม ช่องตกปลา RN Fishing นะครับ ก็ได้ปลากดตั๋วนะครับผม ปลากดตั๋วก็ถือว่าเสื้อตัวนี้หมานอยู่นะครับผม อ่ะ เราก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผม ว่าเราจะได้กันเพิ่มก่อ แต่แน่นอนครับ นี่ครับผม ไซส์แต่อี้ก็คือไซส์งามๆแล้วนะครับ คือฮ่องเหมืองตัวนี้คือจะเป็นน้ำฝางนะครับ คือแยกออกมาจากน้ำฝางเนาะ ฝายตัวนี้ ไอ้ฮ่องน้ำตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเอาไปจอมตี้น้ำฝายแต่ก็คือเจ้าผมจะไปแถวฝายต้นมือเนาะ ฝายต้นมือคือเดี๋ยวน้ำมันแห้งกันนะครับ มันแค่จะจอมยากเนาะ ผมก็ลืมไป ก็เลยมาจอมแถวน้ำฮ่องนี่ดีกว่าเนาะ มันจะมีตั๋วบ้าง แต่ถ้าไปที่ฝายใหญ่ก็คืออย่างว่านะครับ มันก็จอมมาได้ไง เพราะน้ำมันแห้งอะครับ วันนี้ก็ มาจ่อมเกี้ยงง่อมเกี้ยงเหงานะครับ บ่ได้ยังคิดอย่างนะครับ ได้ก็ได้นะฮะ ถ้าบ่ได้ก็เป็นอย่างนะ มานั่งเอาบรรยากาศไปนะครับ อยู่บ้านแล้วมันง่อมครับนั่นนะ ครับผม ตอนนี้ก็บรรยากาศเงียบเหงาครับ ได้อยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าจะปล่อยคืนนั้นเนาะ ตอนนี้ก็มืดเลยเนาะ ประมาณ 6 โมงกว่าๆแล้วเนาะ ถ้าจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะได้ก็ ไว้เจอกัน EP ต่อไปดีกว่านะครับผม นะครับ วันนี้ก็ถ้าจะขอตัวลาท่านผู้ชมไปละเนาะ แล้วจะได้ก็ไว้เจอกัน EP หน้าดีกว่าเนาะ EP หน้าก็คือ จะตกเชียงดิ่วเหมือนเดิมครับ ตกปลากดก็บ่เวิร์กครับ บ่ค่อยได้ตัว <laughs> นี่นะครับผม ดูสีนี่คือแบบเหมือนมีปลานะครับ จอมลงไป มันก็เงียบ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม วันนี้ก็ ช่องตกปลา RN Fishing ก็ถ้าทำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมที่เคารพด้วยนะ ครับผม ของมันอยู่ในน้ำครับ ถ้ามันกิน ถ้ามันบ่กิน มันก็จะบ่กินนะ โอเคนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ